งานผิวสวยระดับไฮโซ เนียนกริบไม่โป๊ะรีวิวแป้งหน้าเนียนไม่หนาโป๊ะปาดทีเดียวเนียนเลย Abena Press Powder คิว เท็น Plus พัฟนุ่มนิ่มไม่บาดผิวเลยมี สอง สีให้เลือกของเราเป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นี่ก็คือหน้าสดนะคะ
หนึ่ง
สภาพผิวหน้าเราก่อนทาแป้งเราจะลงแป้งนะคะครึ่งหน้าให้เพื่อนๆดูก่อนเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างทาเซรั่มเสร็จนะคะ
เดี๋ยว ต่าง
ทุกคนเราก็จะทาแป้งเลยเราจะไม่ใช้รองพื้นเลยนะทาแป้งตัวนี้นะคะ
แค่
ก็ช่วยปกปิดริ้วรอยรอยแดงจุดบกพร่องต่างๆ บนหน้าได้อย่างเรียบเนียนเพื่อนๆดูความแตกต่างด้านที่ทากับด้านที่ไม่ได้ทาเนื้อแป้งนะคะนุ่มละเอียดเกลี่ยง่ายมากเฉดสีแป้งของเขานะคะ
เพื่อน
ดูสวยเป็นธรรมชาติสุดๆใช้แล้วนะคะ ไม่ drop ไม่หมองเนี่ยขนาดเราไม่ใช้รองพื้นคอนซีลเลอร์นะก็ยังได้งานผิวที่สวยขนาดนี้
หมอ
ถ้าใครมีจุดด่างดำตรงไหนนะคะ
นี่
สามารถลงเน้นได้แล้วบางเบาสบายผิวมากทุกคนไม่หนักหน้าเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย
ใช้
ตอนนี้ก็ finish look ค่ะแอบไปแต่งหน้ามาแล้วทุกคนซูมดูค่ะ ไม่มีความเป็นคราบเลยตัวนี้ก็คือเบลอรูขุมขนผิวเนียนดูแพงมากสำคัญกันน้ำกันเหงื่อแน่นอนเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูเป็นเม็ดๆเลยเดี๋ยวใช้ทิชชู่ซับต่อ
แป้ง ที่สำ น้ำหยด
ทุกคนดูไม่มีแป้งหลุดออกมาเลยค่ะ ผสมสารช่วยป้องกันรังสี ยู วี ใช้ได้ทุกสภาพผิวแค่ตลับนี้จบผิวสวยออกจากบ้านได้
ทา